นักมวยคอเหล็กคางหินจากวัดเส้าหลินอี้หลงไฟล่าสุดโดนเตะก้านคอน็อก MUAYTHAI ECHO โผล่ฮ่องกงโยงมาหาคู่ชกในตำนานของบัวขาวชาวจีนแผ่นดินใหญ่ไล่ไปเดือนพฤษภาปี 2024 คนนี้ศัตรูระดับชาติไทยอี้หลงไงชื่อเสียงดังไกลไปทั่วโลกก่อนหน้านี้แกโยกมาชกกับบัวขาว2ครั้งใส่กันไม่ยั้งผลัดกันแพ้และผลัดกันชนะคนละ1ครั้งเป็นดั่งคู่ปรับตลอดกาลของบัวขาวไปนี้ก้าวมาเจอคิโดะแชมป์ K1 จากญี่ปุ่นหนุนมาดูเกมการชกอี้หลงตกเป็นฝ่ายเดินบุกลุกเข้าใส่ไม่ทันไรคิโดะล้มลงไปแต่ไม่มีอะไรแค่ลื่นเท่านั้นมันกันต่อทั้งคู่ยังลับๆล่อๆขอดูเชิงความบันเทิงเลยยังไม่มาคอยแต่จะโยกหาจังหวะฝั่งพระวัดเส้าหลินเลยเป็นฝ่ายฉะเข้าไปก่อนคิโดะนอนเลยม้วนตัวออกและต่อขาขึ้นไปหนึ่งทีอี้หลงยิ้มหยีๆแล้วบอกได้แค่นี้เหรออาตมายังไม่สะเทือนเลยเคลื่อนตัวมาบุกลุกแบบทันควันคิโดะมันมีไม้ตายตอกใส่บริเวณน่องกรรมการจ้องจะจับแยกจากนั้นคิโดะแกกระแจกแข้งขวาขึ้นก้านคอทำเอาอี้หลงไปต่อแบบไม่ไหวขาปัดไปคนละทิศคนละทางโดนแข้งซ้ายซ้ำอีกทีเต็มข้างนอนอ้างว้างอยู่กับพื้นยืนไม่ไหวต้องหามลงไปในที่สุดชีวิตขึ้นสุดลงสุดจริงๆสำหรับอี้หลงครั้งหนึ่งถูกยอมรับว่าไร้เทียมทานแต่พักหลังแกโดนก้านคอหล่นบ่อยๆก็น่าสงสารแกอยู่เหมือนกัน